บ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นน่ะหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นน่ะหนาวพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง หนาวกายไม่เท่าไรแต่เหงาใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอฝันละเมอทุกค่ำเช้าว่าเรานั้นได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้นมา ไม่ยามค่ำคืนจะหลับนอนไม่ยามกอดหมอนอยากกอดเธอ เคยมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่ไหน ยังคิดถึง ฉันนับโดยไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแผนของความรักตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนไว้คอยกอดเธอในยามจะพักฝันถึงเธอเป็นกิจวัตรบรรยายได้มากกว่า10 บรรทัดฉันฝันถึงเธอในตอนที่หลับตาตื่นมาในความจริงมันไม่มีเธอคอยเคียงข้างอยู่โดดเดี่ยวเดียวได้ในความเป็นจริงที่อ้างว้างคำทุกคำที่สัญญายังจดจำทุกวาจา แม้การเวลาจะเปลี่ยนไปบ้านพี่สกลตอนนี้หนาวและบ้านน้องทั้งนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้หนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นหนาวพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง ลมหนาวมาเยี่ยมไปเดือนตุลาเห็นให้หัวใจไอสั่นไหวคิดหาความฮักไปเดือนเมษาที่น้องแก้วตาลืมถิ่มไป วนเวียนมาบรรจมคนที่คบมาเปลี่ยนไปคิดหอเจ้าร้ายแต่ผลสุดท้ายเหตุได้แต่เข้ามาคอยทำข่าวมันหนาวมันหนาวผู้สาวคนไกลเหลือใจอายเด็ดพุนหัวได้ลูกได้พ่อบอกคนไกลเป็นจังได้บอกหูข่าวนั่งหนาวอยู่ข้างกองไฟเหตุใจเจ้ามีผู้เบายังจำทุกอย่างทุกเรื่องทุกเล่าเมื่อยามลมหนาวพัดเข้ามาบ้านพี่สกลตอนนี้หนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยัง พี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่เวตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยัง พี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านอ้ายสกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องตอนนี้นั้นหนาวยังอ้ายคิดถึงฮอดอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้เจ้ามีผู้บ่าวยัง เจ้ามีผู้บ่าวยัง พี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านอ้ายสกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นนั้นหนาวยังอ้ายคิดถึงฮอดกันอีกแล้วแต่ว่ามื้อนี้เจ้ามีผู้บ่าวยัง ยัง เจ้ามีผู้บ่าวยัง